ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็มาเยี่ยมบ้านน้องรินนะครับ เมืองอาสพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับว่าจะมีเมนูอะไรครับวันนี้ สบายดี
สบายดี
โอ้ น้องริน
สวัสดี น้องรินสาวผู้ไทเด้อ
สาวผู้ไทนะครับนี่ มื้อนี้มาเยี่ยมบ้านเพิ่น อยากมีกระแตมาลาบ ให้เพิ่นลาบสู่กิน
ลาบบ่เป็น
เออ เดี๋ยวจะพาเฮ็ด
โอเค
กินนำกันเด้อ
โดย
ครับผม ก่อนจะได้กินลาบกระแตก็ต้องดังไฟซะก่อนครับ คั่วเอาขนมันออกก่อนเนี่ย เคยกินอยู่บ่ลาบกระแต
เคย แบบอีพ่อไปหามานะ
บ่
แม่น
หันบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่ มีแต่เขาพ่อเฮ็ด
มื้อนี้น้องรินจะเฮ็ดลาบกระแตครั้งแรกเด้อครับ
เออ ไอโฟนก็ได้ ปกติบ่ค่อยได้ ไอโฟนปลอมบ่เครื่องนี้
ล้างผักนี่ก็บ่มีเลยนี่ ล้างผักนี่ครับ เตรียมผักไปก่อน บาดรอไฟ สาวผู้ไทเด้อครับ น้องริน
ตอนนั้นเขาเคยหยุดเลย แต่มันเป็นการถ่ายรูปขึ้นมา มันบ่ได้
พอดีแม่น้องรินมาพอดีครับ เพิ่นซอยเฮ็ด ซอยน้องรินเฮ็ดลาบกระแต ต้องเผาไฟเอาออกก่อนจังซี้ โอ้ คือใส่สวดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใส่สูตรนะ
คือว่าจะ เออ กินกับลาบกระแตนั่นล่ะ จังว่าเตรียมซื้อมา คือว่าจะไปทำงานอยู่ไทยบ่
โดย
เดือนใดล่ะ
จะไปอีกนะบ่
เออ จะไปอีก
เบิดเดือนนี้ บางทีก็บ่เบิดเดือนนี้ซ้ำ ถ้าเบิ่ง
เข้าดาวซะก่อน
ถ้าเบิ่งนี่แหละ บางทีก็วิดปีใหม่ วิดโศกวิดอีหยังนั่นแหละ ปีใหม่เลย พอดีเขาพักปีใหม่เลยเนาะ
พาสปอร์ตก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ไปตอนนั้นได้จักเดือนล่ะ?
ไป 2 เดือน ไปอยู่เชียงราย
โอ้ ไปทางเหนือบ่เนาะ เพิ่นไปไกลกันเนาะ
ไกลอีหลี ไกลจริงๆ เนาะ
ตอนไปไอ้เชียงรายเจ้าข้ามทางใด ข้ามไทยบ่ หรือไปข้ามอยู่ปู้นเลย?
ข้ามอยู่มุกนี่แหละ
ข้ามอยู่มุกนี่บ่?
โดย แล้วก็ไปขึ้นไปแถวสกล
โอ้
สกลแล้วก็ไปขึ้นรถอยู่สกลนั่นแหละ
สกลเชียงราย
สกลไปเชียงรายหั้นแหละ ขึ้นกับอันมุก แล้วขี่รถไปต่ออยู่สกล
โอ้
แล้วก็จากสกลแล้วก็ไปอีก ไปต่อ
เออ บักไกล
เชียงราย
บักไกลเลย นั่งรถเป็น 10 กว่าชั่วโมงหมดเด้นี่
แม่น ตอนมานี่แฮงยากอีก ไปก็ไปกับเมะหั้นเนาะ ไปกับเมะผู้โตอยู่นี่เด้ แตงน้อยพอดีกินเลย
พอดีกิน บ่มักไปกรุงเทพฯ เนาะ บ่มักเป็นสาวกรุงเทพฯ เนาะ
มันจะไปอยู่ ไปหลายเทื่อนะ
บ่ โอ้ เก่งแท้ ล้างผักซะก่อนครับ ไคแน่ คือจะไวอยู่ดอก แม่เพิ่นกลับมาแล้ว ซอยคั่วกระแต ได้กินลาบกระแตอีกแล้วครับมื้อนี้ ไคแน่เด้ ผู้ใดมีลูกสาวเนาะ ซอยล้างจานล้างนี่ให้เนาะ จักหน่อยก็ได้ค่าดองแล้วเด้ งามปานนี้
มีคนเอาอยู่บ่
เพิ่นได้ลูกสาวงามเนาะ บ้านนี้เนาะ สองสาวเด้ครับ เอื้อยเพิ่นก็งาม เคยมาถ่ายละรอบหนึ่งนะ
น้องไอซ์ไปทำงานแล้ว
ได้ลูกสาวสองสาว ลูกชายผู้หนึ่งนะ หมานในตัวนี่ สองสาวพุ่น มีแต่ผู้งามๆ นี่ครับ เผาขนออกมาแล้วก็เอามาผ่า เอามาปิ้งให้สุกเด้ครับ มัน เอาไส้กับขี้มันมาต้มกับหัวมัน โอ้ บักเขือเครือ เพิ่นจะเฮ็ดแจ่วนำเด้ครับนี่ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดแจ่วเต็มสูตรเลย สุกแล้ว ครับ ปิ้งแล้วบัด
ปิ้งฮอดหัวข่าบัดนี้
ใกล้จะได้กินแล้วครับบัด ครั้งแรกเลยเด้นี่ สาวผู้ไทเฮ็ดไอ้ลาบกระแตครับ
กระแต
สามโตครับ พุ้นน่ะ คัก โอ้ สาวลินเฮ็ดหยังน้อ
ซอยอันหัวข่า
เฮ็ดหยัง
หั่นหัวข่า อีสิตำแจ่ว
โอ้ เฮ็ดแจ่วข่านำครับ คักเด้นี่ เต็มสูตรคัก เฮ็ดแจ่วข่าครับ
แจ่วข่านี่ตำใส่กับมะเขือเลยบ่
เออ สาวผู้ไทเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้ครับ ผู้ใดอยากได้ผู้ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักความ ฮู้จักเฮ็ดอยากเฮ็ดกินมาพี้เด้อ โสดอยู่บ่นี่
โดย โสดเด้อ
ป๊าด ผู้สาวงามๆ โสดอยู่นะ ปีนี้จักปีแล้วนี่
ปีนี้ 18 ปีพอดีเลย หาก็ 18 ปีหว่างเดือนใดนี่
โอ้ 18 ปีแล้วครับ ปลอดภัยแล้วเนาะ พร้อมจะสร้างครอบครัวแล้ว
โอ้ย ยังอีกอะ
บ่ อ๋อ ทำงานซะก่อนเนาะ
โดย
ซอยแม่ซะก่อนตั๊ว
หาเงินหาคำก่อน
หาเงินหาคำ เอื้อยเพิ่นก็ไปทำงานไทย
บ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวเพิ่นว่า จีบซะก่อนเนาะ
โดย
ลมได้แม่นบ่
ได้
คบกันไปซะก่อน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ เพิ่นแต่งกินเป็นเด้ สาวผู้ไท ฟังเสียงตำเริ่มจะคล่องแล้วเนาะ เอา บ่ เอาเทก่อน แล้วเด้ครับบัด หน้าตาจะออกมาเป็นจังใดบัดนี้ เทเบิ่ง เออ คักเด้นี่ พุ้นน่ะ จ้ำ
หอมเลย
หอม แจ่วข่า ลุยเลยบาดเนาะ ป๊าด พุ้นน่ะ เอาบาดเสร็จไปเมนูหนึ่งแล้วครับ บาดย่างลาบกระแตเด้อบาดนี่ ไปเฮา หิวแล้วเด้นี่ ไปตลาดเห็นไอ้มันแก้วครับ ก็เลย โอ้ย อยากกินมันแก้วมึงเด้อ โอ้
โอ้โห ใหญ่ มันแซ่บ
โอ้
ลาบนะให้ดิมาฟัง
คือหน้าแดงอองตองดีแต่คุณแม่นี่ แม่สาวลินเนี่ยครับ บางหันเพิ่นใส่โม่งเพิ่นหนาว บาดเพิ่นถอดออกมา โอ้ย เพิ่นก็คนยังงามอยู่เนาะ แต่ว่าลูกสาวมีแต่ผู้งามๆ มาซอยลูกสาวไอ้ฟักไอ้กระแตครับ ได้กินไวอยู่ดอกบาดนี้ แม่มาลงมือซอย พ่อไปไสคือบ่เห็น
พ่อเมือบ้าน
บ้านใด
บ้านนางิ้ว
โอ้ อยู่ทางในพุ้นน่ะ
อยู่บ้านนอกพุ้น
บ้านนอกพุ้นน่ะ โอ้ย
บ้านที่เขาเอานี่มาขายนี่แหละนี่
เออ อันทางอยู่ลาวนี่ อยู่ลาวนี่เขาเอิ้นบ้านนอกเนาะ <laughs> อยู่บ้านข่อยเอิ้นใน บ้านในดง ในดงนี่ <laughs> ออกไปไกลเติบเนาะ ออกไปไกลเมืองเนาะ
ไกล
เออ โอ้ บ่ได้กินง่ายๆ เด้ครับนี่ เมื่อยแล้วบ่น้องลิน บ่แม่นกล้ามแขนขึ้นแล้วบ่นี่ <laughs> โอ้ พามาเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดไอ้ลาบไอ้กระแตเนาะ ไปหัดไว้ตัว
หัดไว้เพื่อได้ผัวบ่
เออ ฟักแล้วก็เอามาไอ้ขั่วซะก่อนนี่ครับ ให้มันสุก กระแต โอ้ หอมเนาะ
หอมขึ้น อายขึ้นมาแล้ว
ขนาดเฮ็ดบ่เป็นเนี่ยยังหอมปานนี้ ครั้งแรกเลยเนาะ สาวลินเฮ็ด โอ้ย ควันทุ่มเทขนาดได้ครับ แต่ควัน อ้าว เสร็จแล้วแล้วครับบาดนี้ โอ้ เอาผักลงที่เลย
เรียบร้อยแล้วทุกคน
เออ ครับ ครับ ผัก โอ้ แม่เพิ่นไปหามะเขือมากินกับไอ้น้ำ คือใจดีแท้
หอมบ่
หอมบ่ เอาซิมเบิ่งดู โอ้ คักแท้ ทุกคน พุ้นน่ะ ลาบกระแต สาวผู้ไทยเด้อครับนี่ เอาซิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ ไปๆ ตักใส่ถ้วย เฮาหิวแล้ว หิวแล้ว โอ้ แล้วล่ะบ่น้องริน
แล้วแล้ว
ป๊าด ครับผม
แจ่ว
ป๊าด แนวกินมื้อนี้ครับ
ผักมา
คือโพดแท้นี่ มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ พู้นน่ะ แม่เพิ่นมีหยังมาเสริมอีกนี่ ปลากระป๋องบ่
แจ่วอันเด้
โอ้ แจ่วเฮา โอ้ ลืมครับ ขอโทษ ขอโทษ เฮ็ดแจ่วสาวรินเพิ่นตำใส่ไอ้ข่า แจ่วข่า ป๊าด โดนในมื้อนี้ เอามาเด้อครับผม เอาให้สาวริน
ว่าแม่นบ่ผู้เก่า นั่นน่ะว่า แม่ว่าแม่น
เอามาเด้อครับ มากินได้ลาบกระแตนำสาวรินเด้อ วันนี้อารมณ์ดี
เออ ได้กินลาบกระแต อารมณ์ดีเพ้อก็ได้ โอ้
เมาซ่า ใส่ซ่ามัน
นี่ ซดน้ำนำเด้อนี่ น้ำก็แซ่บ ซดเบิ่ง ซดเบิ่ง
เค็มบ่
บ่เค็ม แจ่วเพิ่นน่ะ
แจ่วนางรินเนาะ
สาวรินตำ โอ้ มีหยังอีกเนาะน้องรินนี่
หมากหุ่ง
โอ้
มะละกอ
แล้วข้าวแล้วก็มีหมากหุ่งอีกเด้อครับนี่ ของหวานของคาวมันมีเบิด มันเฮาก็บ่แม่นจะสุกแล้วบ่เหรอ
สุก
นึ่งมัน เบิ่งแหน่ครับ นึ่งมันก็มีบาดนี้ เอาจานมาบาดนี้ สุกแล้วครับมันนี่
ค่ะ แล้วบ่เฮ็ดแล้วบ่อีก
แล้วกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
โดย แล้วก็มากินของหวานต่อ
ดูนะ เบิ่งที่ครับ มีหมากหุ่ง มีมันแก้ว มีตะเวนอีก ของกินนะครับ
หวาน
หวานบ่ แซ่บเนาะ
แซ่บ
สาวริน พู้นน่ะ
แซ่บแซ่บ
เป็นไดผ้านี่ ผ้านี่ก็ยังแซ่บๆ กันอยู่ โอ้ย พู้นน่ะ
ต้มหน่อไม้นี่นะ
แข็งแรงแล้วกินข้าวแซ่บปานนี้แหม อายุเท่าใดแล้วนี่
อายุ 60 ปลาย
พู้นน่ะ แข็งแรงครับ พู้นน่ะ โอ้ เพิ่นม้างหัวไอ้กระแต
ม้างหัว
ม้างหัวกระแตแซ่บครับ พู้นน่ะ
ก็ม้างหัวกระแต
มันนึ่งเนาะ เห็นบ่ ถ้าเฮานึ่งเอามันได้ไว มันบ่ต้องไปหัวซ่า เห็นบ่ ถ้าไปคาไปพลิกไปอิงอยู่หั่นแล้วบ่ได้กินข้าวแล้วเฮา
ไปปิ้งกับพริกไปพริก
เออ
ปิ้งก็แซ่บไปนำหนึ่งเลย แป้งปิ้งก็มันหอมเลย
มันแบบ
อยู่อัน
อันนั้นเนาะ มัน
สำหรับคลิปกินข้าวกับน้องรินลาบกระแตก็จบเพียงเท่านี้นะครับผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อ ช่องน้องรินนี่ น้องรินนี่ยังก็
รินสาวผู้ไทย
น้องรินสาวผู้ไทยครับ ฝากติดตามมานำได้ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย